คุณสมพรมองว่าตอนนี้เนี่ยนะครับไทยเราเนี่ยศักยภาพของเราเนี่ยอยู่กับที่ลดลงหรือว่าคู่แข่งเขาดีขึ้น
ผมว่ามันก็ประกอบกันหลายๆอย่างนะนะครับ
ครับ
ถ้าดูโดยสภาพเนี่ยมันก็ทั้งสองส่วน
ครับ
หนึ่งเราก็ต้องยอมรับว่าเวียดนามก็พัฒนาขึ้นโดยเฉพาะเขามีนักกีฬาที่เราก็เห็นอยู่นะครับที่เข้ามาช่วยช่วยทีมเขานะครับ
อืม ครับ
ทำได้เป็นเป็นกอบเป็นกำอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นมีส่วนส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้ทีมเราแพ้แต่อย่างน้อยก็นั่นก็คือให้เห็นพัฒนาการของทางทีมเวียดนามที่ดีขึ้นรวมทั้งทีมอื่นๆด้วยในการแข่งขันซีวีลีกเนี่ยนะครับอย่างอย่างกับฟิลิปปินส์ก็ถือว่า
ใช่ ฟิลิปปินส์อืม
พัฒนาไปขึ้นมาได้ดีนะครับก็ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าผมเองในฐานะที่เป็นประธานสหพันธ์วอลเลย์บอลอาเซียนเนี่ยเราก็อยากเห็น
อืม
อืม
พัฒนาการตรงนี้อยู่ดูเหมือนกันนะครับเพื่อเราจะได้พัฒนาทีมในภูมิภาคอาเซียนเราให้ทันกับทางภูมิภาคอื่นๆของเอเชียแล้วก็ก้าวไปสู่ระดับโลกอย่างเวียดนามปีนี้ เขาก็ได้แข่งขันระดับโลกแทนเราในฐานะที่เราเป็นเจ้าภาพความจริงเป็นสิทธิของเราอาชิง
อ่าชิงแชมป์โลก
อือฮึ
แชมป์โลกเนี่ยนะครับแต่ว่าเราเป็นเราได้สิทธิ์ในฐานะเจ้าภาพ
เราเป็นเจ้าภาพ
อา อะฮะ
ก็เลยเวียดนามก็เลยได้ได้ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีที่จะได้พัฒนาทีมในภูมิภาคนี้ไปด้วยนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นมุมมองหนึ่งให้เห็นพัฒนาการนะครับ
อืม ครับ ครับ
ในอีกส่วนหนึ่งเราก็ต้องเราก็คงต้องยอมรับความจริงว่าทีมทีมไทยเราถ้าดูกันโดยสายตาเราก็ทุกคนก็อาจจะมองว่ามันมัน drop ลงไปมันอะไรลงไปครับซึ่งมันก็
อืมอือฮึ ๆ
อืม
มีปัจจัยหลายๆอย่างที่ไม่เอื้อที่อะไรต่ออะไรเนี่ยครับซึ่งมันก็เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความพร้อมนะครับในส่วนที่ นักกีฬาเราหลายคนก็ตัวหลักๆก็เจ็บอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้
อือฮึ
อืม
อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าเราไปโทษนักกีฬาไม่ได้นะครับเพราะว่าเพราะว่าในที่สุดแล้วเราก็ผมเองผมไม่เคยโทษนักกีฬาเพราะว่าสิ่งที่นักกีฬาทำได้หรือสิ่งที่เราคิดกันทำกันอยู่ก็คือว่าขอให้ทำให้ดีที่สุดในศักยภาพที่เป็นอยู่ณเวลานั้นๆนะครับซึ่งซึ่งดูจากตรงนี้เนี่ยทุกคนก็ทุ่มเทแล้วก็ทำหน้าที่กันอย่างเต็มที่ในสภาวะที่เรามีอยู่นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ที่ที่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับด้วยพลังบวกกันทั้งสองด้าน
อะฮะ ครับ ครับ
<laughs> ตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้ก็ ก็เราก็ต้องยอมรับนะครับว่าว่าเขาพัฒนาขึ้นนะครับในภาพรวมที่เราจะไปมองเฉพาะตู้เย็นคนเดียวก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมอง
อืม
อ่าอ่าอ่า
ภาพรวมเราก็ต้องให้เกียรติเขาด้วยนะให้เกียรติเขาเรา
ต้องมองภาพรวมใช่ใช่ใช่
อะฮะ
ต้องให้เกียรติเขาเราต้องให้เกียรติเวียดนามเขานะครับในฐานะที่เขาเขาเป็นผู้ชนะเราก็ต้องยอมรับในเมื่อ
ครับ
อืม
กติกามันเป็นอย่างนี้ครับ
อืม